วันนี้พามากินขนมหวานอีกเช่นเคยนะคะ ต้องกินเพิ่มน้ำหนักค่ะ ต้องพยายามต้องทำให้ได้ น้ำหนักไม่ยอมขึ้น กินเพลาลงหน่อยน้ำหนักก็ลงอีกแล้ว แต่ความจริงก็หนักทุกมื้อนะคะ แต่ก็ยังลงอีก อยากให้น้ำหนักขึ้นต้องกินของหวานหรือขนมหวานบ่อยๆ นี่ค่ะ เปียกปูน หอมเปียกปูนอร่อยอร่อย หอมกลิ่นใบเตยนะคะ แล้วก็วุ้นกะทิ ลองชิมดูก่อน หวานเจี๊ยบ น่าจะช่วยให้ขึ้นได้ แล้วก็ หม้อแกงนะคะ ขนมหม้อแกง ดูซิจะอร่อยไหม ไม่ใช่เจ้าดังนะคะ ซื้อตลาดก็อร่อย หวานทุกอย่างเลยค่ะ รู้สึกจะหวาน แล้วข้าวเหนียวหน้าสังขยา แล้วก็หน้ากุ้งปนกัน นี่ค่ะ หวานทุกอย่างนะคะเจ้านี้ แต่อร่อยนะคะ คนชอบหวานเนี่ยไม่พลาดเลยค่ะ ถูกใจสายหวาน หวานจริงๆค่ะ ข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวเหนียวหน้ากุ้งอร่อย กับหน้าสังขยา ขออนุญาตรินน้ำก่อนนะคะ น้ำขาดไม่ได้ กินอะไรก็ต้องกินน้ำ ชื่นใจ เอาอะไรต่อดี เอาวุ้นต่อแล้วกันนะคะ อ้ำ <laughs> ชอบแกล้งเพื่อน เดี๋ยวขหมดค่ะ แป๊บเดียว อย่างอร่อย เพิ่มน้ำหนักกันนะคะ ชื่นใจกินหวานแล้วชื่นใจมีแรงค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมเนาะ กินหวานแล้วชื่นใจ ขาดหวานไม่ได้นะคะ เป็นสายหวานด้วย สายแซ่บสายหวาน เสียงอาจจะไม่หวานนะคะ หม้อแกงอีก ชื่นใจ หวานแล้วมีแรงค่ะ ชวนเพื่อนแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอกินให้ถนัดถนัดก่อนจ้า